บัดนี้วันอังคารที่26พฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่5ที่ข้าพเจ้านางสาวทุธุคนสีสมัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปีละมน์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและ อาศจริยะบูชาแด่คูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสตริระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขรพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหบทชุมนุมเทวดา <c oughs> สมันตาจักวาเหสุอัคราคัดฉันตุเทวตาสัตธรรมมุนิราสั สุนันตุสังคโมคทงังสักเคกาเมจารูเปิริขะรตะเตจันตะดิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะคาเมตะรุวะคณะหะนีเคหาว,วัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชาระทะระวิสะเมยัก คะคันพับพระนาคาติตันตาสันติเกยังมุนิวระวะจจานังสาธโวเมสุนันตุธรรมสสะวนากาโรโออามพะทันตาธรรมสสะวนากาโรโออามพะทันตาธรรมสสะนากาโรโออามพะทันตา บทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่สามบทสวดไตรจารคมพุทธังสรานังขะฉามิธรรมังสรานังขะฉามิ สังฆังสราณังคจฉามิทุติยามปีพุทธังสราณังคจฉามิทุติยามปีธรรมังสราณังคจฉามิทุติยามปีสังฆังสราณังคจฉามิตัตยามปีพุทธังสราณังคจฉามิตัตยามปีธรรมังสราณังคจฉามิตัตยามปีสังฆังสลาณังคจฉามิสี่บทสวดสัจจกิริยาคาถาตทิเมสราณังอัญญพุทโธเมสราณังวรัง เอเตนะสัจจัวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอันยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจัวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรนังอันยางสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทาห้า มหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสามอยังภะควาสกเกสุ <c oughs> วิหารติกะปิระวัตุสมิงมหาเวนะมหาตาพิคุสังเคนะสัตทางปัจจะมตเตหิพิคุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตหิสหหิ จะโรกะทาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันติปะติตาโหติภควันตังทัตสะนายะพิกุสังคจจะอักคโถจตุนนังสุทธาวาสกายิกานาังเทวานังเอตะหะโหอะอะยังโหภควาสเกสูหิรติ กปิระวัตุสมิงมหาวนะมหาตาภิกุสังเคนะสัททิงปัญจามาเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเหติทัสหิจะโรกทาวตูหิเทวตา เยพุยเยนะสันนิตปาตาโหติพระวันตังทัศนายะพิขุสังคสัะยันยูนะยะยัมปิเยนะพระวาเตนุปัสังกะมียามะอุสังกะมิวาพระวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยาติอัทโขตาเทวตาเสยยะ ถาปินามะภะวาสุริโสสัมมิตฉิตังวาพาหังภาษาเลยยะภาษาริตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภคะวโตปุระโตปะรุระหังสุอาคะโข ตาเทวตาภคะวันตังอภิวาเทวาเอกะมันตังอัดถังสุเอกะมันตัง <c oughs> ทิตาโขอเอกาเทวตาภคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ <c oughs> มหาสัมโยปะวะ นัสหมิงเทวกายาสามาคตาอาคะตัมหะอิมังธรรมสามสสมยังทักคิตาเยวะอาปาราชิตะสังคันติอคคะโคอาปาราเทวตาภะควะโตสันติเกอิมังคาทางอภา,าสิ <c oughs> ตัดราพิาโวสมาธะหังสุติตตังอัตโนอุชุกะกามังสุสารทีวะเนตานิขะเฮวาอินสียานิรักขันติปันทิตาติ